สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็มาพบกันในส่วนของ อี พี ที่ เก้า ค่ะ แอดก็ได้รวบรวมผลงานแนวทางเลขเด็ดสำนักดัง มาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยค่ะ ช่วงท้ายคลิปก็จะเป็นในส่วนของแนวทางเลขดับนะคะ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดไม่ชอบเดี๋ยวถึงช่วงท้ายคลิปก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลย อันนี้จะเป็นผลงานแนวทางของงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะออกวันพุธนะคะ ก็เดี๋ยวไปรับชมกันค่ะว่ามีข้อมูลสำนักใดเพิ่มเติมกันอีกบ้าง ก่อนอื่นนะคะ ทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นค่ะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ ข้อมูลชุดแรกเราก็มาดูของ T.W.C กันก่อนเลยนะคะ อันนี้แอดก็ไม่เจอผลงานของเขาอยู่หลายงวด งวดนี้เจอก็เลยนำมาแบ่งปันให้เผื่อมี เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบเนาะ เจาะข้อมูลชุด สาม ตัวของเขาแนวทางงวดนี้จะให้ เจ็ดศูนย์แปด แปดศูนย์เก้า เจ็ดเก้าแปด เจ็ดศูนย์เก้า แปดเก้าแปด แปดเจ็ดแปด เก้าเก้าเจ็ด เก้าศูนย์เก้า แล้วก็ แปดศูนย์แปด เจาะข้อมูลชุด สอง ตัวจะมี เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าศูนย์ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด เจ็ดแปด แปดแปด เก้าเก้า แล้วก็ เจ็ดศูนย์ ส่วนดับบนทุกหลักของเขาให้เลข สี่ ชุดผลงานต่อมาค่ะจะเป็นข้อมูลชุดล่างนะคะ แนวทางงวดนี้ตัวเจาะจะให้ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดเก้า ห้าหก แล้วก็ หกเก้า ส่วนดับล่างทุกหลักของ T.W.C ให้เลข สาม แอดก็ขอบคุณของ T.W.C ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของแอดปรีชากันเลยค่ะ อันนี้ก็จะมีสถิติย้อนหลังในบางส่วนนะคะ ของเขาก็ถือว่าเข้าดีเดินดีเลยเนาะ ส่วนแนวทางงวดที่ผ่านมาค่ะ หนึ่ง เมษายน ข้อมูลชุดนี้อันนี้ให้มาก็พลาดไปหลุดไปนะคะ สลากออก หกแปดเจ็ด กับ สามหก ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้ค่ะ เลขเด่นของเขานะคะ จะให้เลข ห้า เจาะข้อมูลชุด สาม ตัวจะให้ หกห้าสอง เจ็ดสี่สาม เจ็ดห้าสาม สามเจ็ดห้า แปดห้าสอง แล้วก็ แปดห้าสี่ ค่ะ เจาะข้อมูลชุด สอง ตัวจะมี แปดห้า ห้าสอง ห้าสี่ เจ็ดห้า เจ็ดสาม สี่สาม แปดสาม ห้าหก แล้วก็ หกสอง ไม่รู้ว่าผลงานแนวทางงวดนี้จะกลับมาเข้าดีเดินดีไหม แอดก็ขอบคุณของแอดปรีชาด้วยนะคะ ชุดต่อมาค่ะจะเป็นของแอดชนะพลนะคะ ก็ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาอันนี้ที่ให้มาค่ะ ก็เลขสามอันนี้ก็ไปออกอ่าประธานโทษค่ะเลขสามกับเลขหกอันนี้ก็ไปออกข้อมูลชุดล่างเนาะสลากออกสามหกนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ของเขาจะให้เลขสี่เลขเก้าเลขหกเลขห้าเลขสี่เลขหกแล้วก็เลขเจ็ด อันนี้ให้หกมาซ้ำกันนะคะใครชื่นชอบคู่ไหนยังไงก็เม้นกันไว้ใต้คลิปได้แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ ชุดต่อมาจะเป็นของอาจารย์บุญรอดจะเป็นข้อมูลชุดเด่นบนค่ะแนวทางงวดนี้จะให้เลขห้ากับเลขหก เจาะข้อมูลสองตัวจะมีห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกศูนย์ หกสี่ แล้วก็หกเก้าค่ะ ข้อมูลชุดล่างแอดยังไม่เจอเนาะเดี๋ยวถ้าเจอจะนำมาแบ่งปันให้เพิ่มเติมทีหลังแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ ชุดต่อมาค่ะจะเป็นของแอดประชาแนวทางงวดนี้ให้มาสองคู่ชุดจะมีแปดหกกับแปดห้า แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดต่อมาจะเป็นสิบหน่วยบนของแอดปุ้ยค่ะแนวทางงวดที่แล้วอันนี้ให้มาห้าตัวนะคะก็เข้าไปสองตัวเลยเนาะสิบหน่วยบนสลากออกเป็นเลขแปดเจ็ด ส่วนแนวทางงวดนี้สิบหน่วยบนของเขาให้เลขสี่เลขห้าเลขหกเลขเจ็ดแล้วก็เลขแปดไม่รู้ว่าผลงานแนวทางงวดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหมแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดต่อมาค่ะจะเป็นของแอดกริดนะคะอันนี้จะเป็นชุดข้อมูลสองตัวพิกัดบนตรงโต๊ดค่ะ แนวทางงวดวันที่หนึ่งเมษายนอันนี้ที่ให้มาก็พลาดไปหลุดไปนะคะสลากออกแปดเจ็ด ส่วนแนวทางงวดนี้เจาะข้อมูลชุดสองตัวพิกัดบนจะให้ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด สอง แปด สี่ ศูนย์ สี่ สอง สี่ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า เก้า หก ศูนย์ หก สอง หก สี่ หก เจ็ด หก แปด หก เก้า เจ็ด สอง เจ็ด สาม แล้วก็เจ็ด เก้า ใครชื่นชอบก็แคปเก็บเป็นข้อมูลได้เลยแอดก็ขอบคุณของแอดกริดด้วยนะคะ ชุดต่อมาค่ะจะเป็นของหวยพี่หมื่นนะคะผลงานแนวทางงวดที่แล้วค่ะวันที่หนึ่งเมษายนที่ให้มาข้อมูลชุดนี้ก็พลาดไปหลุดไปนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะเจาะข้อมูลสองตัวจะให้แปด สอง แปด สาม แปด หก สี่ หนึ่งแล้วก็สอง สี่ ส่วนเจาะข้อมูลชุดสามตัวจะให้ห้า หนึ่ง เก้ากับสอง สี่ ห้าค่ะตัวเลขให้มาก็ไม่เยอะเลยแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดต่อมาจะเป็นอของแอดกรมเกตนุชค่ะ เป็นข้อมูลชุดล่างนะคะ แนวทางงวดที่แล้วให้มา อันนี้ก็พลาดไปหลุดไปเนาะสลากออกสามหก ส่วนแนวทางงวดนี้นะคะของเขาค่ะ ข้อมูลชุดล่างจะให้ หนึ่ง สอง แปด สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สาม สี่ สาม ห้า สาม เจ็ด สาม แปด สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า ห้า เจ็ด แปด แล้วก็เก้า แปด ส่วนข้อมูลชุดบนแอดยังไม่เจอ เดี๋ยวถ้าเจอจะนำมาแบ่งปันให้เพิ่มเติมทีหลัง แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดต่อมาค่ะจะเป็นของแอดวันชัยแต้มร้อยสิบหน่วยบน อันนี้แอดเพิ่งเจองวดแรกนะคะ แนวทางงวดนี้จะให้แต้มสี่ แต้มห้า แต้มเจ็ด แต้มแปด แต้มเก้า แล้วก็แต้มหนึ่งค่ะ ส่วนแต้มลดต้นทุนไม่น่ามาของเขาให้แต้มศูนย์ ส่วนแต้มล่างแอดก็ได้อัปโหลดไปแล้วสามารถรับชมได้เพิ่มเติมทางช่องของเรา แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะเรามาดูแนวทางเลขดับกันบ้าง ถ้า เอฟ ซี ท่านใดไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลย ชุดข้อมูลที่เหลือจะเป็นแนวทางเลขดับนะคะ ชุดนี้ค่ะเรามาดูดับของมหาโชคกันก่อนหรือดับแม่นมากขั้นเทพค่ะ แนวทางงวดที่แล้วข้อมูลชุดดับบนให้มาก็ถือว่าผ่านเนาะ สลากออกแปดเจ็ด ดับล่างให้มาก็ถือว่าผ่านเช่นเดียวกัน สลากออกสามหก แนวทางงวดนี้ค่ะเจาะข้อมูลชุดดับบนจะให้ หนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สอง สี่ สาม ห้า สี่ หก ห้า เจ็ด หก แปด เจ็ด เก้า แปด แล้วก็ศูนย์ เก้า ส่วนเจาะข้อมูลชุดดับล่างแนวทางงวดนี้จะให้ หนึ่ง หก สอง เจ็ด สาม แปด สี่ เก้า ห้า ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด สอง แปด สาม เก้า สี่ แล้วก็ศูนย์ ห้า แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดต่อมาค่ะจะเป็นดับล่างทุกหลักของ อี คิว ซัง แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลขสองมา สลากออกสามหกก็ถือว่าผ่านนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างทุกหลักของ อี คิว ซังให้เลขสามนะคะ แอดก็ขอบคุณของ อี คิว ซังด้วยค่ะ ชุดต่อมาจะเป็นดับหน่วยบนของเวียงพิง แนวทางงวดนี้จะให้เลขหก แอดก็ขอบคุณของเวียงพิงด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นดับสิบหน่วยบนของอาจารย์โกสัมพี แนวทางงวดที่แล้วให้เลขแปดมา สลากออกแปดเจ็ดนะคะ สิบหน่วยบนอันนี้เลขแปดก็ไม่ผ่านเนาะ เลขแปดไปออกหลักสิบค่ะ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับสิบหน่วยบนของโกสัมพีให้เลขศูนย์ ส่วนชุดต่อมาจะเป็นดับสิบหน่วยล่างของเขา แนวทางงวดที่แล้วให้เลขเก้ามา สลากออกสามหกก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับสิบหน่วยล่างของโกสัมพีให้เลขห้า ของโกสัมพีก็จะมีอาสถิติบางส่วนนะคะ ชื่นชอบยังไงก็แคปเก็บไว้ได้เห็น เอฟ ซี ถามหามา แอดก็ขอบคุณของโกสัมพีด้วยค่ะ ชุดต่อมาจะเป็นดับบนทุกหลักของหลอดสี แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลขศูนย์มา สลากออกหกแปดเจ็ดก็ถือว่าผ่านนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับบนทุกหลักของหลอดสีให้เลขสาม หลอดสีก็เห็นมี เอฟ ซี ถามหามาอยู่แอดเจอแล้วก็เลยนำมาแบ่งปันให้ขอบคุณข้อมูลของหลอดสีด้วยค่ะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดเจอมาเนาะต้องการข้อมูลสำนักไหนเพิ่มเติมก็เมนไว้ใต้คลิปได้เดี๋ยวถ้าแอดเจอจะนำมาแบ่งปันให้ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ